สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่กับรถรุ่นนะคะ4ประตู V-Cross 3.0Z สีขาวมุกค่ะคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 111,000 บาทนะคะคันนี้เราส่งมอบวันที่2ธันวาคม2565 ค่ะก็นานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับตัว4ประตู V-Cross 3.0Z นะคะวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับคันนี้นะคะเป็นบอดี้ปี 2023 นะคะไม่ใช่ 2022 นะตัวนี้เป็นบอดี้ 2023 เพิ่มเติมราคานะคะทุกอย่างเหมือนเดิมแตกต่างกันที่รหัส Gen Y การผลิตรถนะเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมรอบๆพร้อมๆกันนะสำหรับคันนี้นะคะ4ประตู V-Cross 3.0Z ค่ะในส่วนของโฉมหน้าด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับกระจังหน้า Double Dimension นะคะมีลักษณะเป็นสี two-tone ค่ะสีเทาเมทัลลิกกับสีโครเมียมแบบนี้ในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะของเขี้ยว2ชั้นขนาดใหญ่แบบนี้นะคะก็ โลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่นะคะก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะในส่วนของไฟหน้านะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ อีซูซุ Vision by LED ค่ะ Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะไฟสูงไฟต่ำนะคะอยู่ภายในหลอดเดียวกันแล้วก็ในส่วนของ Super Daylight เวลาเราเปิด ไฟในตอนกลางคืนก็จะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ให้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะดีไซน์ให้แยกจากโครมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะรับกับในส่วนของไฟตัดหมอกซึ่งตัวนี้เกรด Z นะคะไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ลองมากเลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 111,000 บาทนะกับสีขาวมุกแต่ถ้าสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาแลมโบมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะก็ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะในส่วนโลโก้ V-Cross ด้านข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจกนะคะก็จะมีที่ทำความสะอาด กระจกนะคะเป็นระบบฉีดน้ำแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลยนะตัวนี้กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะจะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะเป็นสี two-tone นะคะในส่วนของกระจกมองข้างเกรด Z นะคะ มือจับรุ่นนี้ปกตินะคะจะเป็นโครเมียมนะแต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นแบบ สีดำนะคะก็เลยใส่ครอบมือจับ ดำด้านแล้วก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของกันลายดำด้านหรือเบ้ามือจับดำด้านตัวนี้เข้าไปก็ถือว่าเข้ากันลงตัวกับตัว V-Cross ของเราเลยนะคะ ก็ถือว่าจบหล่อ ตัวนี้นะในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ 18 นะคะ ยาง Bridgestone ค่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ กับตัวนี้นะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็ เป็นแม็กตัวเดียวกับตัวบอดี้2022 นั่นแหละนะคะ กับตัวนี้นะ ตัวนี้ในส่วนของด้านบนนะคะราวหลังคามีติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกเข้มนะคะก็สามารถใส่ rack หลังคาอะไรเพิ่มเติมเวลาเราเดินทางแบบออฟโรดได้ด้วยนะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ในส่วนของช่วงล่างค่ะแชสซีนะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ มีการออกแบบมาให้สอดประกบกัน 3 ท่อนนะคะก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของ ช่วงล่างนะคะก็จะเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ 3 แผ่นด้วยกันนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแหนบเหล็กกล้านะ ก็มี 3 แผ่นก็เพียงพอแล้วนะคะ โลโก้สีคูณสีด้านนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ไฟท้ายค่ะ สวยงามมากนะคะ ออกแบบมา Duosonic เวลาเราเปิดแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆทั้ง 2 ดวงพร้อมๆกันนะคะ ให้ความสว่างไสวชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้ผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผู้ขับขี่ผู้โดยสารปลอดภัยมากนะคะ แล้วก็สวยงาม อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะสำหรับหลอด LED นะ ตัวนี้โลโก้ ZDDI นะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้ DDI จะมีโลโก้ ตัว I เป็นสีฟ้านั่นเองนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ปกติมือจับก็จะเป็นโครเมียมนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็ใส่ครอบมือจับ ไปนะคะ ก็ทำให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นเนาะก็เสริมความดุเข้าไปอีกนิดนึง แค่ใส่แค่นี้ก็ได้ดูดุแล้วนะคะ <laughs> กระบะท้ายตรงนี้นะคะ ออกแบบมาแล้วดูแบบมีมิติเนาะ มองดูไกลๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นโลโก้คำว่า Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมมานะ กันชนท้ายค่ะ ออกแบบมา Aerodynamic Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบมาให้ขึ้นลง 2 step นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ คนตัวเล็กก็ขึ้นลงสะดวกสบายเนาะ ก็สำหรับสีขาวมุกรุ่นนี้4ประตู V-Cross 3.0 Z ราคา 111,000 สวยงามมากเลย ท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชม detail รายละเอียดด้านในนิดนึง ตัวนี้กุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เปิดไปดูด้านในนะคะ ตัวนี้นะในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้ลมความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพับหูกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามาแล้วนะ ตัวนี้ก็ ปรับขึ้นลงง่ายนะคะ รับกับในส่วนของเวลาเราวางมือตรงนี้มากเลยนะคะ เลื่อนขึ้นลงอะไรประมาณนี้เนาะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวนี้ด้านในนะคะก็ คอนโซลด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็มีการเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้เกรด Z นะคะ จะได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ คู่หน้านะสำหรับเกรด Z ถ้าอยากได้ 6 ลูกก็เป็นเกรด M ค่ะ ตัวนี้นะหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual นะคะ 3 จุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหลัง เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่มนี้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Telecommand หรือปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือ 4x4 ของเรานั่นเองนะคะ ปกติขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่2 high สามารถหมุนเป็น4 high ได้เลยนะคะ ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น four low นะคะ ให้กดลงแล้วก็บิดแบบนี้นะคะ เมื่อเข้า four low แล้วนะคะ ก็ มีระบบตัวนี้นะคะ diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในลักษณะที่ เราอาจจะติดพื้นสัก3ล้อนะคะ อีกล้อหนึ่งลอยอยู่ก็ใช้ระบบนี้ช่วย เพื่อให้เราตะกายออกมาจากจุด ที่เราติดหล่มตรงนั้นได้นะคะ ก็ มีมาให้เพิ่มเติมเพื่อความมั่นใจนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ V-Cross 4x4 นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ เงื่อนไขต้องลาดชันที่ประมาณ 45 องศาขึ้นไปใช้ความเร็วประมาณ 20-25 นะคะ กดปุ่มนี้แล้วก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวขณะที่ลง บนทางลาดชันนั่นเองนะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึง แต่โดยปกติแล้วปีใหม่ก็โดยส่วนตัวไม่ค่อยใช้ <laughs> นะคะ เพราะไม่ค่อยขึ้นเขาที่มันชันมากนั่นเองนะคะ บ้านเราก็ดอยอยู่เนาะอยู่เชียงรายแต่ว่าก็บ่ได้ดอยนักลำไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันนะคะสำหรับระบบ นี้นะคะทุกคน ตัวนี้ในส่วนของเกียร์นะคะ ออกแบบมาก็ ให้แลดูแบบ มีการตกแต่งด้วยดำเงาดำ piano black นะคะ อารมณ์ของความแบบหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ หัวเกียร์ก็แลดูวัสดุแบบ หรูหรานะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ 1 2 3 4 5 6 ในส่วนของเกียร์มี 6 speed นะคะ6 เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอย 8 เกียร์ว่าง เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ จับเกียร์แบบนี้นะคะ เอามือสอดวงแหวนดึงขึ้น ดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนะคะทุกคน ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ มีการออกแบบส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้นะคะ เวลาจับแบบนี้ปุ๊บ จะรู้สึกว่ากระชับมือยิ่งขึ้นนะคะ เวลาขับขี่ก็จะได้มั่นใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ และเมื่อเราเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็จะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control ค่ะ ล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็เวลาใช้งานก็เวลาเราขับขี่อยู่ก็กดไอ้ตัวนี้นะคะก็แล้วก็กดคำว่าเซตลบ ความเร็วมันจะค้างล็อกอยู่ นะคะโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันก็จะไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วก็กดเพิ่มต้องการลดก็กดลบนะคะ ถ้าต้องการยกเลิกก็ กด cancel <laughs> แต่ระบบนี้นะคะจะทำการยกเลิกให้เราอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนั่นเองเหยียบเบรกระบบนี้ตัดการทำงานทันที แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าจอ เข็มเดินไมล์ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เปิดให้ทุกท่านได้ดูนิดนึงนะคะสำหรับ V-Cross 2023 นะคะ เปิดปุ๊บ น้ำมันเชื้อเพลิงต่ำต้องไปเติมแล้วค่ะด้วย หน้าจอเขาก็จะประมาณนี้ โดยปกติมันจะมีรูปรถหมุนๆออกมาให้นะคะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนระบบ four ก่อน เข้า four low ทิ้งไว้ อันนี้จะเป็น four high แล้วก็ปิด ประมาณนี้นะคะ มีรูปรถขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ หน้าจอก็ถือว่าสวยงามมาก ปิดไว้ก่อนนะคะ เก็บกุญแจไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่เป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะ สมมุติด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นไม่ใช่สมมุติ <laughs> จริงๆเลย ตรงนี้เป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้4ระดับ 0 1 2 3 นะคะ ขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่ 0 บรรทุก 300 โลอยู่ที่ 1 600 โลอยู่ที่ 2 มากกว่านั้นอาจจะเป็น 3 ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะ ดีไซน์ของเบาะนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นเบาะ หนังนะคะทุกคน ดีไซน์ล่าสุดนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ค่ะ เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะคะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะตอนนี้เป็นเบาะกึ่งหนังแท้ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้ค่ะ ด้านข้างจะเป็นหนังเทียม เขาว่ามาอย่างนั้นนะ ตัวนี้นะคะในส่วนของ ดีไซน์ของเบาะปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ตัวนี้ในส่วนของการปรับสูงต่ำนะคะ ยังคงเป็นปรับแมนนวลอยู่นะคะ ก็จะมีการโยกขึ้นโยกลงนะคะ ปรับเอนหน้าเอนหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนั่นเองนะ ดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงละกันนะคะ ก็ในส่วนของตอนหลังนะคะ แผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ก็ดีไซน์คล้ายๆกับบานประตูหน้าเมื่อกี้เลย ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกค่ะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเป็นรถเก่าค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ แยก 60-40 นะคะ สามารถปรับพับลงได้นะ ปรับพับลงได้ มีกุญแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนั้นนะ หรือจะปรับขึ้นนะคะ ก็จะมีเชือกอยู่ตรงนี้ก็ดึงขึ้นนะคะ ก็จะแยก 60-40 ด้านล่างก็ใส่ ของได้นะคะ ประมาณนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางไหมก็สังเกตเลยค่ะ พื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียว เกรด Z นะคะ ในส่วนของการคลุมโทนสีนะคะคลุมโทนสีในห้องโดยสารก็จะมีลักษณะเป็นสีทูโทน ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้ ด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ จะไม่เหมือนตัว V-Cross ZP กับตัว V-Cross M ตัวนั้นภายในของเขาจะเป็นสีดำนั่นเองเนาะ ค่ะสำหรับเกรด Z V-Cross ก็คือจะดีไซน์คล้ายๆกับตัว Highlander เนาะค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้ 4 ประตู V-Cross 3.0 Z นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ สังเกตการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของ Isuzu นะคะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเพิ่มความสมดุลเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ 4 ประตู V-Cross 3.0Z นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox สอบถามรายละเอียดเงื่อนไขปีใหม่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ล่างตรงนี้นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ หรือเพจ อีซูซุเชียงราย by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถ ทักมานะคะ หรือว่าติดตามเพจได้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ยังไงก็รอรับสายทุกท่านอยู่ รอตอบ inbox ทุกท่านอยู่นะคะ ปีใหม่ก็มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาอนุมัติเรื่องการรับรถเดี๋ยวเราก็นัดกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ